ดูการทำงานนะคะลงสีผม
อัน ส่วนนั้นคือโถโถตัวแล้วก็วันนั้นตำส้มซัวเลยนะ
ไม่ได้กิจกรรม
ไม่ได้กินสักคำ
แกล่ำอีแกก็รับกันนอนนะกะ
ฝันไปกันนะอยู่กับอยู่กลางสวนพุ่น
บ่อีแม่
เอาเอาแม่รับแล้ว เอาแม่เอาแม่
แกไปเฝ้าอย่างแล้วก็รับ
คนที่ไอ้สมัครน้ำลายแต่ว่าเกือบตายแล้ว
เออ
น้ำลายเต็มปากนะบอกอ๋อน้ำลายมันจะขี้เตือนนะ
เออเออ
น้ำลายขาวๆเหนียวๆเนี่ย
เออทำไมอ่ะ
เกสเลดนะ
น้ำลายไม่ได้ก็สมัครอีก
เหนียวมุกอ่ะ คนกินน้ำน้อยใหญ่
น้ำน้อย อ่า
หนักก็ละมีหนักก็ละ
นอกนะเจ้า
งอแก เต็มเลยแหละ
บอกเกิดเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ละ
โอ้ตายแล้วกู
เออประมาณถ้า
มาจะต้องเกือบเกือบเส้น
ถ้าถอนถ้าถอนก็คงบ่ไหว เนาะ
โอ้ยเลี้ยงมองก็โหลนหมดอ่ะนะ แต่คือมันว่าลูกฟุกไปบ้านตะข้ามคน
อีกเป็นยัง
ไลฟ์ วิดีโอโคมาเอาไปอะไรอย่างก็
เออเออก็
ไป ไปแอลว่าเย็บ
มาเนี่ย
ไปแอลบ้านเย็บ ที่ได้แกนเย็บปิ้นหมดน่ะ
อยู่อย่างนั้นนะ
ว่าโถบ้านตะข้ามหมดน่ะหมู่หมู่ซีหมู่อย่างนั้นหมู่ผู้ใดตั้งมันใต้ปะเนี่ย
นี่ยาตังปุ่น
ใจ
อืม
เออ เอาอีกเกยนั่น
เอาเกิน
แม่แม่หูจักคนนี้
เอาอยู่ใจอ่ะ
แม่จำบ่จีได้นะอีกเกยนั่นโทรมา
เออ
โอ้เนี่ยจำนั่นบ่ได้ละบ่จีได้นะ นั่งเป็นลูกพ่อแกนแม่ปิ้นเนี่ยเออนั่นพ่อแกนแม่ปิ้นจำได้กันแต่ตัวจำที่ได้อีก
อ๋อปอหงเจน เออให้เจนที่นี่อยู่บ้านเขาเองนะ
ใครอยู่หั่นนะเขา ฟุกไปแอวอย่างฟุกกับฟุกลงไปกับพี่ยอดนี่น่ะ พี่ยอดทำงานสารกลาง
อืม
ชีมีเมียแต่นะ
เออ
อายุสามสิบปลาย ใครอย่าเรียกขนาดกูนี่
นักไป
อย่ามาคั้นมันจะว่าอะไรนะ
คือ
เอามาจะแต่ที่ขันโกงมันนะแค่นี้เนี่ยหมอห้ามป้าเนี่ยป้าเป็นเอสแอลอีนะ
เอาตั้งแต่เราก็บ่มีเวลา เอาตั้งแต่เราก็บ่มีเวลาทิ้งไว้เห็นครึ่งชั่วโมงไหวก็นะ
บ่ไหวอ่ะ
ทิ้งไว้นั่นกะมันไปติดเหรอ
สามนาทีได้ถึงใต้กา ที่ที่ที่เย
ต้องเอาผมแห้งๆใช่ไหม
ที่เยเคยอยากกรุงเทพมันสามนาที มันมีปฏิกิริยาแค่นั้นอ่ะอีไหน
ไม่เป็น
สาวสักห้านาทีนะ
อืม
จะมีเวลา จะตายแต่ ตาย สาธุว่าของพ่อน้ำถ้าอาม่าตายก็ดีละได้กลับบ้านละ
แล้วก็ไปไปไหน
ผมก็อยู่หั่นแต่เขายังมีเวลากลับบ้านเขาไม่ได้อยู่พอเปิดแล้วอีแน่เขาก็ทำหั่นแล้วอีแน่
อ๋อ
เขาก็ทำงานของเขาเขาไปกับบ้านเนี่ยอีน่ะห้าโมงก็ไปจ้ะ
เออ เออ มันก็มีไปกัน
ดูแลไอ้เนี้ยอย่าซักผ้าซักหัวให้เนี้ยหาอย่างครบอย่างถึงไอ้เนี้ยอันหรอ
มาตอนนี้ก็แปดสิบอ่ะ
เก้าสิบเจ็ดแล้วเจ้า
โอ้ ดีนะ
ขนาดนั้นเลยแหละเออตาย เอาใจเคมีมันเอามาจีอยู่
บางคน บางคนอันเห็นจอมใช่ไหมเนาะ
เจ้า จอนแบบนี้นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำโกนเอาน้ำมันตั้ง โอ้หาย
โอ้บ่ลกเอาโกนนี่นะ
ไป มันโคเส้นไหม
อ๋อ
เดี๋ยวว่ามันคนมาเข้าอย่างไร
ทำไมบอกเอาโอเคนะจิ๊จิ๊ก็ได้หรอกมันก็กุ้มอยู่อะ
จะขาวจะขาวจะขาวเยอะนะ
อืม ความนี่นอนดึกกว่าหน้าน่ะดังดังแล้วก็โซมเลย
น้องเดี๋ยว
เครียดนะละตั้งบ่ค่อยมี
อันนี้ก็
นี่บ่จีนักแต่แต่ว่ามันต้องจ่ายกว่าเป็นวันเลยละ
ใช่อีก
นี่บ่จีนักนี่บ่ถึงสามหมื่นแต่ว่าต้องจ่ายเป็นวันวันเป็นสามร้อยปลายจ้ะนี่ วันสามร้อยสี่สิบกว่าในทุกวันนี้
นักอย่าอัน ไปได้หก
ใจ ลุงตะไปเอามาเฮ้ยละ ก็ขอก็ขอมันแม่ขอจะตามอย่างตึงวันนี่นะไปใจยังใจนี่นะ ที่บอกมันหัวไปหมวกกันนอกนะมาจีเออนะมันน่ะนะ
ไหนนะ
ลูกบ้าวกะ
เออ
จะไปให้มันหูสักนิด ยังบ่หูสักบาทน่ะ
ก็ทำงานก็
ทำก่อนทำทำ
เออเออปอมัน
เจ้า ทำใจปอดนะ วันนี้ก็ไปทำงานแล้วก็มันจะหยุดวันที่แล้วเนาะ
ดีที่สุดนะ ทำการทำงาน เนาะ
เอาเมียกันละบ้างก็
เนี่ย
เมียกูนั่นละไปเลย
เมียละมันละเมีย
มันเมียละมันกะ
เมีย
จ้ามาเจออายุตัวอันเสาเอ๊ะเจน
จำ
ยังเป็นยังเป็นยาวไกลมากแม่ตายไปก่อนหมู่จะได้อุ้มหลาน
ไม่ ใจ ใจแต่บ่เสียหลาย กันนะ
ใจใจเป็นจะได้ก็จำแต่ขอมันบ่ติดยาก็เป็นดีแล้ว
อืม
โอ้หมวกกันนอกเนี่ยโอ้ยตาย
อีกนะ
อี จังหวะพยายามจังหวะนี้อยู่ดึงๆเนี่ยจะจะจะบ่เอาเพิ่มนะใต้อันเก่ามันม้วนมันเสี่ยงไง ตึ้งบ่เอาเพิ่ม
แบบเป็นย่างท้อง
อ๋อยาท้องมันก็ได้แล้วเนาะ ได้แก่กายใจใจจังหวะนี้อ๋อ
นะคะ ทิ้งไว้อีกครึ่งชั่วโมง
ไหนละ วันนั้นล่างวันนั้นล่างแอร์ฟูกกระป๋อก็ช่วยกันล่าง
จะเป็น อีก
หกร้อย นายจ่ายกาแอร์แหมเดือนปันสองนะกาทีวีแหมแปดร้อยนะ แล้วก็กาท้องแหมนุก กาไฟแนนซ์รถแหมนุกกาบ้านแหมนุก เอากันหน้าก่อนได้ปะกันหน้ากันกันคิ้วก่อนได้ปะ
เจ้า
เอาหน้าหน่อยนะ
มันมีดอยู่นี่แล้วกันนะจะได้บุกเกยไว้จีเนี่ย อึ
เนี่ยเต้นหน้า
เออมาเอาเลี้ยง
กี่
เกี่ยวนะอุ้ยลูกจีเนี่ย
ตายแล้ว
ไปตัดต่อ